ราดบนไข่ดาวเลยนะคะ ใส่ขึ้นช่ายสักเล็กน้อย ยำตะไคร้ไข่ดาว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำตะไคร้ไข่ดาว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูวรรณนะคะ ครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหาร บางครั้งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ สำหรับวันนี้ครูวรรณอยู่ในครัวค่ะ ช่วงเย็นนะคะครูวรรณก็จะมาทำอาหารเย็นค่ะ อยู่กับแม่สองคนนะคะทำไม่เยอะค่ะ พอกินเพียงสองคนนะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือ ยำตะไคร้ไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำยำตะไคร้ไข่ดาวนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือมี ไข่ไก่ค่ะ มันจะใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ คิดว่าน่าจะกินหมดนะคะ2คน แล้วก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงประมาณ6หัวนะคะ แล้วก็พริก แดงจินดานะคะ ใช้ประมาณ5เม็ดนะคะ อาจจะใช้ไม่หมดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ1ต้น แล้วก็ใส่ ผักชีใบใหญ่หรือขึ้นช่ายนะคะ1ต้นค่ะ นอกจากนั้นยังมี มะนาวค่ะ ยังไม่ได้บีบนะคะ เดี๋ยวบีบแล้ว ก็จะใช้ประมาณ สัก3ช้อนโต๊ะนะคะ พริกขั่วป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ อันดับแรกเราจะ ทอดไข่ดาวก่อนค่ะ แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปค่ะ ทำกันค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ไข่ ที่เราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ดาวลงไปค่ะ เราจะรอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับนะคะ เตรียมกลับกันเลยค่ะ เพราะว่าไข่ เซ็ตตัวแล้ว ค่อนข้าง ติดกระทะ กลับไข่ค่ะ ให้สุกทั้งสองด้าน เมื่อเหลืองเกรียมแล้วนะคะก็ตักขึ้นค่ะ พักใส่จานไว้ค่ะ แล้วก็ทอด ใบต่อไปค่ะ ไข่ดาว3ฟองเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สค่ะ ใส่จานพักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาซอยตะไคร้นะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตะไคร้1ต้น ต่อไปเป็นการซอยหอมแดงค่ะ เดี๋ยวมา จะซอยให้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปซอยพริกค่ะ ซอยพริก น่าจะใช้สัก3เม็ดพอ เดี๋ยวเผ็ด ไม่ชอบเผ็ดเท่าไหร่ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็น ผักชีใหญ่นะคะ หรือขึ้นช่ายค่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะ เรียบร้อยแล้ววัตถุดิบ ไข่ดาวเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะมาแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ ตัดแบ่ง ตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ อย่าให้ใหญ่จนเกินไป เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปลงมือ ปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นการปรุงน้ำยำนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปก่อน ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 2ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ต่อไปเป็น พริกขั่วป่นนะคะ ต้องคั่วนะคะ จะได้หอมๆ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ละลาย เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่ค่ะ หอมแดงลงไป ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ซอย ใส่ลงไป ชิมรสชาติดูนะคะ ว่าใช้ได้แล้วยัง ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปราดบนไข่ดาวเลยนะคะ แล้วก็โรยหน้า ด้วย ใบขึ้นฉ่ายสักเล็กน้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำตะไคร้ไข่ดาว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วยำตะไคร้ไข่ดาว หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวเราจะมา ชิมกันดูนะคะ เมื่อราดไปบนไข่ดาวแล้วรสชาติจะอร่อยขนาดไหน มาลองชิมดูค่ะ ยำตะไคร้ไข่ดาว นี่นะคะ รสชาติอร่อยค่ะ รสชาติจะออกหวาน นำนะคะเค็มตามแล้วก็มีกลิ่นหอมของตะไคร้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทดลองทำดูนะคะ ครูวรรณก็ขอจบคลิป วิดีโอการ ทำอาหารไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ